น้องเบิ่งไกลๆนะ อืม ขนาดจวดน้ำมันครับ อือหือ สวัสดีครับพ้อกันอีกแล้วครับกับช่องกินไปมื้อครับ มาเด้อพี่น้องมื้อนี้ได้ เมนูยาปากพี่น้อง ซอยจุ๊ครับซอยจุ๊พี่น้องนะ อืมบ่ได้กินโดนคักแล้วครับ เรื่องก็อยากซ่าๆแหน่แล้วครับก็เลยจัดจักหน่อยพี่น้อง ตับมีแต่ งามๆเลยพี่น้องตับ สดๆเลยครับ ผักกับผักแกล้มก็ได้บักแตงบักเขือแหน่พี่น้อง ได้ผักหลายอย่างครับมา แซ่บๆนำกันครับ ก่อนที่ไปหน้ามาหลังก็ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ อืมนำ ตับก่อนแล้วพี่น้องมึง แจ่วเพียขมๆครับ แนวจวดก็ จวดมาแน่เลยเด้อพี่น้องนะ ทื่นครับ อือหือ อืม เมนูแล้วแต่ผู้มักเนาะครับ ผู้บ่กินก็ขอโทษขออภัยหลายๆนะครับ เนื้อทางนี้บ่ คือเนื้ออีสานบ้านเราครับ เนื้อสิเป็นเนื้อเป็นงัวนมงัวหยังไปจั่งซั้นครับ ก็แซ่บคือเก่าล่ะครับมา อืม ของ มักไผมักมันเนาะพี่น้องแนวจั่งซี้ มา สดเลยนะครับบัดนี้ หั่นแบบลูกเต๋ามาเนี่ยก็มีพี่น้อง แจ่วก็ขมดีดีครับแจ่วอะไร นะ ถือน้ำมันครับ อื้อหือ คักแล้วพี่น้องมื้อนี้ พริกเขียวครับ อืม พริกนี่กับเผ็ดคือเขากินน้ำเลย ออกมาเต็มที่แล้วครับเบิดบ่เบิดจังว่ากันเนาะพี่น้อง พิษแต่บ่มีอั่น สามสิบกีบพี่น้อง ไปว่าท่านเบิ่งครับ อืม คือสิ จำบ่ได้ตอนนี้ <coughs> มา พี่น้องเบิ่งไกลๆนะ อืม ขนาดจวดน้ำมันครับ อื้อหือ หวานจ่วยพี่น้อง ช่าง มา จวดเอาเลยพี่น้องมันนะครับ เตาเลยก็ ตับเลยพี่น้อง มา คืนครับ อืม เบิ่งข้าวเหนียวจักปั้นกันพี่น้อง แจ่วก็ขมดีดีครับ อืมเบิ่งตอนนี้พี่น้อง คักเลยครับ ปลาแจ่ว นะ อืม อืม โอ้ จุเนื้อสดๆนี่มักแต่ยามบุญยามงานนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยอยู่บ้าน แบบ ขาโค้งเลยนะครับ สดคักซุม เอา เอาลูกเต๋ากับ ตับจักคำก็สิพอแล้วล่ะพี่น้อง อืม ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมแหน่เด้อครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ